สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะ พบกันในวันนี้เราก็ยังคงต้องลุ้นกันอยู่นะคะแม้ว่าทางกกต.เนี่ยจะประกาศรับรองสสครบทั้ง400เขตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ต้องมาลุ้นกันอยู่เหมือนกันว่าที่เหล่า นักกฎหมายประชาชนและอีกหลายๆคนเนี่ย ไปยื่นร้องเอาไว้ทั้งที่ศาลปกครองแล้วก็ที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย เรื่องราวจะนำพาสู่การเลือกตั้งเป็นโมฆะหรือไม่เดี๋ยวเราพูดคุยกันนะคะกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ครับผมสวัสดีครับ
เท่าที่ดูเนี่ยปัญหามันเยอะมากๆเลยนะคะก่อนหน้านั้นเราก็คุยกันเรื่องความไม่ชอบมาพากลในหลายๆเขต จนล่าสุดนี่ก็เห็นกกต.เขาก็ออกมาประกาศมีทั้งนับคะแนนใหม่แล้วก็มีทั้งที่ต้องลงเลือกตั้งกันใหม่คือหมายถึงว่าเลือกตั้งใหม่ก็มีแต่แอนยังสับสนในส่วนของเขตอยู่นะคะ บางสำนักบอก1เขตบางสำนักบอกว่า4เขต ที่ต้องเลือกใหม่อะไรแบบนี้แต่เอาเป็นว่ามันมีทั้งนับใหม่แล้วก็เลือกใหม่แต่ว่าล่าสุดก็ประกาศรับรองครบทั้ง400เขตแล้วคุณเผด็จมองยังไงบ้างคะ
คือการรับรอง 400 เขตมันก็คือเขาก็รีบทำให้มันสมบูรณ์
อืม
เพราะว่าถ้ายังคาราคาซังเนี่ยมันก็ทำให้เขา กลายเป็นว่าอะไรกันสมัยเนี้ย เขานับตัวเลขเป็นล้านล้านหน่วยเนี่ยเขาใช้ AI เขาใช้เวลาเพียงเศษ เป็นนาที อันนี้นับกระดาษ จากคนมาเลือกตั้ง แล้วก็ใช้คนจำนวนมากมีหน่วยก็เยอะแยะ แต่ไม่จบสักที
<laughs>
แล้วก็ไปคาไว้ที่ 94 ขาดไว้
ใช่ ใช่ค่ะ
6 แล้วก็ ปัญหามันเขาจะทำยังไงก็ตามแต่วันเนี้ย คือกกต.ชุดเนี้ยไปยาก
อืม
มากเลยในเกือบทุกบทเลยนะ
ค่ะ
เราตัดเรื่องสว หัวสวไปก่อน นะไอ้ความตรงนั้นมันเป็นคดีอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
นะ เราตัดเรื่องการซื้อเสียงที่มีกันอยู่อย่างเรียกว่าถล่มทลายแล้วก็ยังไม่มีผู้ต้องหาสักรายหรือสองรายนะตัดเรื่องนี้ไปอีก
อืม ใช่ ค่ะ
มาดูเรื่องคนใช้สิทธิ์ น้อย 80,000 แต่คะแนน 90,000 อย่างเงี้ยนะแล้วก็เกินไป 10,000 ปัญหาคือว่าวันนี้กกต.ต้องบอกว่าไอ้หมื่นที่เกินเนี่ย
อืม
มันไปที่ใครใครเป็นคนชนะในเขตนั้นที่มีบัตรเขย่งเนี่ย
อือฮึ
ใครคือคนชนะ
อืม
มันจะเห็นชัดว่าการ สิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ของใคร ซึ่งมันง่ายสามัญสำนึกเลยมันไม่ต้องใช้อะไรเลยเด็กอนุบาลมันก็คิดออกแต่ว่าองค์กรใหญ่ๆอย่างเงี้ยระดับชาติทำงานกันแบบหมื่นล้าน
ค่ะ
พันล้านเนี่ยกับทำเป็นคน innocent นะกลายเป็นคน innocent เลยคือ เรียกว่า ไปตามน้ำเรื่อยๆแต่เรื่องที่มันใหญ่ที่สุด มันคือความลับในการโหวต ของคนแต่ละคนเนี่ย เพราะว่านี่เป็นการเลือกรัฐบาล
ค่ะ
เป็นการโหวตเพื่อเลือกผู้ปกครองประเทศ เป็นการโหวตเพื่อเลือกคนที่มาแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ เป็นการโหวตคนที่จะมา รับ รู้ DNA ทางการเมืองของแต่ละคนว่าเขาเป็นคนสนับสนุนใครพรรคไหนอย่างไง ในกรณีอย่างที่ว่าขณะนี้ถือว่ารัฐบาลคือพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
ถ้าผมเป็น รองผู้บัญชาการกองพล จะต้องฝีมือดี จะต้องได้เป็นผู้จัดการกองพล ก็ต้องเข้ารัฐมนตรีกลาโหมต้องเอาไปดู ถ้ารัฐมนตรีกลาโหมมาจากพรรค เพื่อภูมิใจไทยหรือภูมิใจไทยตั้งเขาขึ้นมา พอชื่อผมเข้าไป เขาก็ขอว่าเอ้ยไปดูสิ เลือกตั้งที่แล้วเนี่ยหรือสองคราวแล้วเนี่ยเลือกตั้งที่แล้วเนี่ย ซึ่ง มี บาร์โค้ด มาเนี่ย
อืม
มันเลือกใครวะ
อืม
แต่ถ้าเผื่อวันนั้นผมไปเลือกพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เขาบอกไม่ให้ตั้งอันนี้ไม่ได้ มันไม่ใช่พวกเรา มันไม่ใช่คนที่สนับสนุนเรามันเป็นพวกพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
หรือเนี่ยเอ๊ะมันเลือกพรรคกล้าทำเขาไม่เลือกพรรคผมเขาไม่เลือกภูมิใจไทยเพราะนั้นเราเอาตัว คนที่อื่นมาพิจารณาดีกว่าอันนี้ยังไม่เท่าไหร่
ค่ะ อืม
ถ้าเผื่อคนนั้น นายทหารคนนั้นมีบ่ามียศ ไปเลือกพรรคส้ม
อืม
มันก็กลายเป็นว่า
เรื่องใหญ่เลย
เรื่องใหญ่สำหรับตัวเขาเลยนะเพราะว่าส้มถูกกล่าวหาว่า
ใช่
มีปัญหากับ112
ค่ะ
เพราะนั้นการที่ นายพลนายพันนายร้อยอะไรก็ตามแต่ไปเลือกพรรคส้มเนี่ย
อืม
อันตรายมาแล้ว แล้วคนคนนี้ทั้งชีวิตจะถูกสาปตลอดกาลนะ
ค่ะ
นอกจากพรรคส้มมาเป็นใหญ่
อืม
เพราะเรื่องแบบนี้มันทำให้ทหารทั้งกองทัพเนี่ยวันนี้พรรคส้มก็พูดอยู่แล้วว่า ใน เขตกองทัพทั้งหมดเนี่ย เขาได้เสียงมากที่สุด ตอนนี้เสียงมาจากกองทัพมาจากครอบครัวใครอ่ะ
อือฮึ
ถ้าความลับตรงนี้มันถูกเปิดเผยแปลว่า ทหารทั้งหมดที่ไปเลือกพรรคส้มเนี่ยจะถูกรู้หมดว่าคือใคร
ค่ะ
แล้วพอเป็นคือใครก็จะเป็นการว่าไปดูเอ๊ะทำไมไปดูพรรคส้มซึ่งมีคดีมีการกล่าวหามีการจะแขวนสสสี่ที่40กว่าคนอะไรต่ออะไรสารพัดมีถูกจะต้องไปจำคุกติดตารางกันเยอะแยะเนี่ย แล้วพวกคุณสนับสนุนได้ไงในเมื่อคุณเป็น ข้าราชการ
อืม
ข้าราชการก็มาจากราชา ทำงานเพื่อพระเจ้าพระราชา
ค่ะ
เนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วคนทั้งหมดเนี่ยทหารทั้งกองทัพตำรวจ ข้าราชการทั้งหลายแหละเนี่ยไม่มีความปลอดภัยตอนนี้เขาต้องหงุดหงิดที่ว่า ชีวิตราชการเขาเนี่ยมีปัญหาละ ความวิตก การที่รู้ว่าสิ่งที่ตัวไปแสดงไว้ในคูหาเลือกตั้งเนี่ย มันจะเป็นผลร้ายต่อการรับราชการ จะ พวกนี้จะมีความรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการ อย่างนั้นไม่ปลอดภัย
อือฮึ
ไม่ปลอดภัย แล้ว สมมติว่าผม ทำการค้าอยู่ ผมก็อยากทำธุรกิจ ที่มันอาจจะเป็นนวัตกรรมสวยๆดูหรูดูแล้วดีนะ
ค่ะ
ปรากฏว่าไปกู้เงิน ต้องก็ผ่าน คุณ สมมติว่าคุณเอกนิติอย่างเงี้ยนะสมมุตินะ อ้าวโครงการนี้จะไปกู้ต้องหมื่นล้าน มันจะเกิดเสียงกับประชาชนจำนวนมากเลย ให้ผ่านไม่ได้เลย มันเป็นผลงานของพรรค อีกพรรคหนึ่ง แล้วพรรคเนี่ยไอ้คนนี้มันเลือกพรรคนู้น ก็มีการที่ว่าป้องกันนะมันอาจจะไม่ใช่รังแกแต่ก็ป้องกันไม่ให้อีกฝั่งมีคือความลับในการเลือกตั้งเนี่ย
มันสำคัญมาก
มันเป็นสิ่งที่ต้องบริสุทธิ์ที่สุดต้องลับสุดยอด
อืม
นะแล้วก็ต้อง
มันคือหลักการ
ไม่มีการเข้าถึง
ค่ะ
แต่นี่ความจริงเมื่อก่อนก็จะเข้าถึงก็ได้ไม่กล่องมันอยู่ในนั้นเนี่ย ก็ในพระเดชกล่องนี้
อืม
นะถึงธรรมชาตินะเขาก็ไปเปิดหยิบดูได้ แต่มันลำบากไงมันเป็นล้านๆไงมันเสียเวลาไงแต่ความจริงก็ได้เสียเวลาเลยบ้านเลขที่นี้หน่วยเลือกตั้งนี้ไอ้กล่องอยู่ตรงนี้
อืม
ใช่ไหมแล้วก็
แต่ว่า
มันก็บอกเวลาที่เราไปด้วย ตอนไปตอนบ่ายตอนเช้าตอนสายก็ไปหยิบกล่องดูก็ได้ แต่ รัฐธรรมนูญบอกให้เป็นความลับแต่นี้ถ้าคุณทำแบบนั้นแล้วผมเกิดจับได้คุณก็จะมีความผิด แต่ในกรณีนี้ มันสามารถเข้าถึงได้แบบฉับพลันทันทีเลย โดยไม่ต้องไปเกี่ยวกับบุคคลที่สามเลยจาก อิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆก็ถึงละ
อืม
พอปั๊บก็ได้ใบนั้นเลยหยิบใบนั้นเบอร์นั้นเวลานั้นที่จับได้มาเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ คุณวิษณุเครืองาม บอกว่าความลับเนี่ย เป็นสิ่งที่ต้องหวงแหน
ค่ะ
เพราะนั้นเมื่อคุณวิษณุ ซึ่
เนติบริกร
งเป็นคนที่มีบทบาททางกฎหมายสูงสุด ของประเทศ ในระยะที่ผ่านมาได้บอกว่าเรื่องนี้ผิดเพราะนั้นเตรียมรับกรรมได้เลย
อืม อื
เตรียมรับกรรมได้เลยแล้วไม่มีครูบาอาจารย์คนไหนเลยที่เขาบอกว่ามันถูก
ม อืม
นอกจากคนติ้งต้องติ้งต้องคนที่อยากจะเป็นใหญ่เป็นโตไม่รู้ใคร
อืม
นะที่ไปบอกว่าโอ้ยงี้ คือตะแบงไปเพื่อจะให้มันตัวเองมีอยู่ในสายตาอยู่ ในกล้องที่เขาจะสร้างโตให้เป็นใหญ่ก็ ลงไปนะ ไอ้คนนี้ก็พูดแค่นี้มันก็รู้ทั้งเมืองแล้วว่าใคร
อืม
นะ ตรงนั้นไม่มี แล้ว เมื่อ เด็กมหาลัยทั้งหมด ครูบาอาจารย์ทั้งหมด เขา เห็นว่ามันเป็นความไม่ปลอดภัย
ค่ะ
เห็นว่าเป็นความผิดพลาดเห็นว่าเป็นการท้าทายรัฐธรรมนูญ มันจะกลายเป็นเรื่องที่อาจจะใหญ่โตขึ้นมามากกว่านี้เมื่อไหร่ก็ได้
อือฮึ
เมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
แล้ว มันอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย ชาแห่งอิหร่านทำเลือกตั้ง ตอนหลังก็เป็นเลือกตั้งที่ มีการใช้อำนาจรัฐไปเกี่ยวข้องชาวอิหร่านก็ต้องเสีย บัลลังก์ไปให้กับโคเมนี เฟอร์ดินานด์มาโกสมาจากการเลือกตั้ง แต่พอเลือกตั้งครั้งสุดท้ายเขาเลือกตั้งสกปรก คนออกมาไล่เขาก็ออกไปนอกประเทศทั้งหมด ก็อยู่ไม่ได้ เรื่องเลือกตั้งสกปรกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ประเทศไทยเราก็เคยเปลี่ยนแปลงกันมาแล้ว นะมันก็เปลี่ยนแปลงมาแล้วในยุคของจอมพลป.
ค่ะ
ก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าถ้าเลือกตั้งปี66เนี่ย มัน smooth มาก ทำไมคุณต้องไปเปลี่ยนแปลงวิธีการ ในเมื่อเป็นสิ่งที่มันสมบูรณ์แล้วมีความผิดพลาดนิดหน่อย
อืม
รายงานได้ตรงเป๊ะ
อืม
บัตรก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
การเลือกตั้งก็ออกมาแบบ ชาวบ้านเฉยๆ
ก็มีบ้างแต่ว่ารับได้พอรับได้
ไม่มันแค่มันผิดพลาดกันเป็นหลักที่ไม่เกิดผล
ใช่
มันไม่มีมากมายขนาดนี้
ใช่ค่ะ
แต่มันจะมีบัตรเขายงขยงบ้างใช่ไหม
ใช่ใช่
มันก็เป็นความสามารถของแต่ละบุคคลแต่ไม่ใช่แบบมาหักโหมขนาดนี้
อืม คือหลักสิบหลักร้อยอะแต่งวดเนี้ยหลักแสน
แล้วมันทำให้พรรคหนึ่งโด่งไปถึงเกือบ200เสียงเนี่ย
หลักแสนหลัก ค่ะ
แล้วก็มีการโยกย้ายข้าราชการกันอย่างมโหฬารเลยเพื่อรองรับ ถ้าคนในพื้นที่จะรู้ดีเลยว่าอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขา นะการหาเสียงของคนที่ไม่ใช่ บางพวกเนี่ยเหนื่อยมาก ไม่ออกจากบ้านยังไม่ได้เลย นะแต่ฝั่งนึงเนี่ย เรียกว่าโปรยปลายกันอย่างสนุกสนาน นะ
อืม
แล้วก็ ผลการเลือกตั้งก็มันออกมาแบบว่าโผไหนก็ทายผิดหมด ทายผิดกันหมดแบบไปสุ่มกันมายังไงก็ไปหมด ดูการหาเสียงก็เปลี่ยนกับการดูการหาเสียงก็เปลี่ยน คนที่ไม่ดีเบตกลับได้เยอะแยะ
เออ
แต่คนดีเบตกลับ ล่มจม
อืม
ทั้งหมดมันผิดปกติมันไม่เป็นธรรมชาติแล้วมันส่อให้เห็น ตอนนี้เรื่องตั้งสวโอเคยังคาราคาซังสสตามมาอีกแล้วผู้คุณจะอยู่กันพึ่งได้ยังไง ถ้าคุณอยู่ได้ประเทศก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ
ถ้าคุณอยู่ได้ความยุติธรรมก็ไม่มีในประเทศไทย
อืม
ถ้าคุณจะทำแบบนี้ก็อย่าไปเลือกตั้ง
ค่ะ
คุณครองอำนาจกันไปเลย ถ้าคุณทำดีชาวบ้านมีความสุข งบประมาณล้นเหลือหนี้สินประเทศลด คุณไปอยู่ไปเถอะเขาไม่มีใครยุ่งกับคุณหรอก คุณทำให้ดีแล้วกันแต่ถ้าคุณทำแบบนี้สว ก็ยังคาราคาซังสสตามมาอีก แล้วคุณจะอยู่ยังไง ปัญหาคือคุณจะ
อืม
ดีแคร์เรื่องค่าใช้จ่ายยังไง การบัตรคุณก็ไปเปลี่ยนที่พิมพ์เป็นเรื่องราว เขาขุดเจอหมด
อืม ใช่ค่ะ
นะ เงินทองก็เพิ่มมาอีกต้องหลายหลายตังค์ท่านนี้มันแค่เพิ่มกระดาษใบเดียว
ค่ะ
คูหาเลือกตั้งก็เปลี่ยน10 กว่าปีนี่ผมไปที่คูหาเดียวตลอดแต่คราวนี้ต้องไปอีกคูหาหนึ่ง
อ๋อของแอนไปที่เดิม
เนี่ยก็มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วการเอานายอำเภอมา400คนแล้วก็ไปคุม400เขต ผู้ว่าก็เปลี่ยนกันแบบว่า 80%
ค่ะ
โอ้ยเพราะทั้งหมดมันเอื้อไปสู่เรื่องที่ว่าพวกคุณใช้อำนาจ โดยพลการ แล้วก็ไม่เห็นหัวประชาชน ไม่เห็นหัวกฎหมาย ไม่สนใจ คนที่มีความรู้ทั้งสิ้นทั้งปวงที่เขาหลอกมาจับแต่วันนี้ ภาคเอกชนเนี่ย มันมีตัวเด็กตัวเก่งเยอะ
ค่ะ
เพราะนั้นคุณไปทำแบบนี้เขาเห็นหมดอ่ะ
อืม
มันหนีไม่รอดหรอกปัญหาคือ พวกคุณจะ เอาตัวรอด จาก ความผิดพลาดตรงนี้ถ้าเลือกตั้งใหม่ ต้องใช้เงินอีก 8,700 ล้านหรือ 7,800 ล้านก็ตามแต่
อืม
คุณรับผิดชอบไหม
ค่ะ
คุณรับผิดชอบเปล่า เพราะเงินที่รัฐต้องเสียไปแต่ผมก็ชอบนะเลือกตั้งใหม่ชาวบ้านได้เงินอีกแสนล้าน
อืม
เลือกตั้งวันนี้ปีนี้ถ้าเลือกตั้งอีกสัก3 ครั้งมันก็จะเงินก็จะไปอยู่ในบ้านลงไปในหมู่คนใช้ คนขายเสียงก็จะได้ไปประมาณ300,000 ล้านรวย ส่วนค่าใช้จ่ายของรัฐ 7,800 ล้านมันอาจจะเข้ากระเป๋าใครก็ช่างมันเดินนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่มันก็ลงไปอยู่กับการ หล่อลื่นเศรษฐกิจอะไปสร้างงานสารพัด
นี่เขายังจะมีเงินมาแจกจ่ายกันอีกเหรอคะ
โอ้อีกเยอะ
โอ
อีกเย้อะ เลือกตั้ง10
อืม
ครั้งมันก็มีเงินมาซื้อทั้ง10 ครั้งแหละเพราะว่าเงินทั้งหมดมันไปอยู่กับคนแค่นั้นเอง
อืม
เงินของคนทั้งประเทศ มันเป็นรูปสามเหลี่ยม
ค่ะ
จุดบนสุดสามเหลี่ยมตัวเล็กสุดเนี่ยมันคือเงินจำนวนที่มากที่สุด
อือฮึ
และข้างล่างที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยตัวที่ใหญ่ที่สุด มันขยับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ และตัวข้างบนเนี่ยคือตัวรัฐบาลตัวรัฐสภาตัวข้าราชการมันก็เป็นชนชั้นมา มันเอาเงินเป็นตัววัดชนชั้นบ้านเราเนี่ยไม่ได้จะวัดแบบอินเดีย วัดกันที่ความมั่งคั่งเลย แล้วคิดดูสิบางท่าน อาชีพไม่ปรากฏรับเล่นการเมืองอย่างเดียวมีเงินเป็นพันๆล้านอย่างเงี้ย นะ มาจากไหนอ่ะ
ค่ะ
อยากจะถามว่าช่วยไปดู ว่าทั้งชีวิตเนี่ยเขาเสียภาษีมาแล้วทั้งหมดเท่าไหร่กว่าจะมีเงินเป็นพันล้านหลายร้อยล้านเนี่ย
อือฮึ
คุณเคยเสียภาษี ในกิจกรรมหรือนวัตกรรมใดๆบ้าง
อืม
คุณถึงมีได้ขนาดนั้นใช่ไหม
ค่ะ อืม
ทำไม เด็กๆยังเรียนหนังสืออยู่เลยมีเงินเป็นร้อยล้านในบัญชีได้จากการอะไรก็ตามแต่ มันเป็นเรื่อง ที่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้แต่ไม่มีใครไปตรวจสอบเพราะว่าเขาเป็นผู้ทรงอำนาจ
อืม
แต่ขอโทษครับ อำนาจมันไม่ใช่ของจีรังยั่งยืนนะ
ค่ะ
มันไม่ใช่ของจีรังยั่งยืนในที่สุดเนี่ยถ้าคุณเหลิงกับมันคุณ ละเลงกับมันวันหนึ่ง คุณก็ต้องถูกโค่นล้มลงมา
อืม ทีนี้มีคณบดีนิตินะคะของมอ ก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ย เขาก็เห็นด้วยกับหลายๆท่านล่ะค่ะว่าไอ้การเลือกตั้งเนี้ยมันขัดกับหลักการโดยลับ แต่ในมุมของอาจารย์เนี่ยเขามองว่าไม่ควรเป็นโมฆะก็คือไปดำเนินคดีเอากับกกต.เนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์กว่าตรงนี้คุณเผด็จมองยังไงบ้างคะ
แล้วของที่ปล้นมาล่ะไม่คืนเจ้าของก็เหรอ
อืม
คุณไปลงโทษโจรแต่ สมมุติว่าเป็นการปล้น แล้วสมบัติอ่ะ จะไปอยู่กับ สมบัติที่เอาไปเนี่ย
อือฮึ
สิทธิ์ของผมเนี่ยมันหายไป
อืม
แล้วคุณไม่คืนผมอ่ะ ท่านอาจารย์
อืม อืม คืออาจารย์น่ะเขามองว่าเราไม่ควรทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะมันง่ายเกินไป โดยมีการไปเปรียบเทียบกับปี 49 โดยยกตัวอย่างว่าเนี่ยอย่างปี 49 เนี่ยแค่หันก้นออกเนี่ยก็โมฆะแล้วอ่ะมันง่ายเกินไปแม้ว่าครั้งเนี้ยมันจะยากกว่าก็ตามแต่ไม่ควรที่จะเอามาใช้เป็นเครื่องมืออะไรแบบนี้
กรรมการเลือกตั้งเนี่ยเขาโกงเนี่ยเขาโกงเพื่อความสนุกอะ เขาโกงเพื่อความสนุกอะหรือโกงเพื่อ
ไม่นะคะ
ประดิษฐ์นวัตกรรมทางความคิดใหม่ๆขึ้นมาสร้างเหรอ หรือใครจ้างเขาอะ
อืม
หรือใครเอื้อให้เขาเข้ามาใครตั้งเขามา
อืม
แล้วผลประโยชน์ในการ โกงครั้งนี้มันตกไปที่ใครพรรคใด
อืม
มันต้องไปตรงนั้น
อือฮึ
พรรคที่ทำให้เกิดการโกงเกิดขึ้นมันต้องหายไปเลย
อืม
คนในพรรคทั้งหมดที่มีส่วนร่วมต้องหายหมด
อือฮึ
เพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานนี้เพราะเขาอยากทำ หรือทำเพราะความสนุก หรือทำเพราะว่าผิดพลาดโดยบังเอิญ มันไม่ใช่ ตั้งอกตั้งใจทำเพื่ออะไรเพื่อใคร คุณจะยุบพรรคนู้นพรรคนี้พรรคนู้นพรรคนี้พรรคแต่พรรคที่ อาจจะมองแล้วว่าเป็นคนที่กระทำความผิดที่ใหญ่ที่สุดกลับอยู่ได้
อืม
งานนี้ผมเชื่อว่าพรรคที่เขาเป็นรัฐบาลอยู่เขาก็พอใจ เพราะการที่ มีการต้องเลือกตั้งใหม่มีการจะเลือกตั้งใหม่เพราะว่ากรรมการการเลือกตั้งช่วงนี้ต้องถูกหายไป กว่าจะได้มาใหม่กว่าจะเซตขึ้นมาใหม่
ค่ะ
กว่าจะเลือกตั้งใหม่รัฐบาลก็อยู่ไปเรื่อยๆเพราะว่า
อืม
ในหลักการในสมัยก่อนเนี่ยเวลามามีการ เลือกรัฐบาลเนี่ยเขาจะเอาปลัดกระทรวง มาทำงานแทน ไม่ใช่ตัวรัฐมนตรีนั่งกันอยู่เต็มอย่างนี้มันก็เกิดความใช้อำนาจแบบสนุกสนาน
ค่ะ
ในขณะที่รักษาการ เพราะฉะนั้นวันนี้มันมีความไม่ปกติมีความไม่ถูกต้องเยอะแยะ ที่มันปรากฏอยู่นะ
อืม
มันเห็นได้หมดเลยว่าอะไรเป็นอะไรเพราะนั้น มันเป็นการ ล่อแหลม
อืม
ที่จะเกิดการต่อสู้ ของมวลชนขึ้นมา และอย่างที่ผมบอกแต่ตอนแรกว่าข้าราชการทั้งหมดเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยในการที่มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ขึ้นมาอยู่ ปกครองเขาโดยที่รู้ว่าเขาเองไม่ใช่คนที่สนับสนุน นักการเมืองชุดนั้นพรรคนั้นหรือรัฐมนตรีท่านนั้น
อือฮึ
อันเนี้ยเขาจะมีความรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้ ต้องรื้อทิ้งถ้าอยู่ไปงี้เราตายแน่
ค่ะ
มันจะเกิดการ แตกแยกอย่างรุนแรง ของคนจำนวนมหึมา
อืม
เพราะนั้นวันนี้ ไม่ใช่ว่าโอ๊ยทำไมอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่ กกต.ทำให้ใคร ก็ไปดูที่สวก็รู้
อืม คือจะไปตัดจบแค่ที่กกตมันไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณทำให้ใครล่ะคะคุณทำเพื่ออะไรและใครได้ประโยชน์และในผู้อะไรโดนเนี่ย เขาได้มีเข้ามา เจ้ากี้เจ้าการ ทำการดูแลไหม
อืม
เนี่ย มันเข้าไปถึงมันไปอีกเยอะ
อืม
ขอให้ประเทศนี้อยากจะเป็นประเทศที่ขาวสะอาดเท่านั้นแหละ
อืม
รับรองว่า งานนี้ละลายกันเยอะ
คืออะไรที่มันไม่ถูกต้องก็ควรทำให้ถูกต้องถูกไหมคะไม่ใช่ว่าเรื่องฮั้วสวก็ไปบอกว่าเอามันเป็นการชนะในเกมหรือกรณีนี้เนี่ยไปมองว่าเอ้ยมันก็ผิดแหละแต่ว่ามันไม่ต้องถึงขั้นโมฆะเลือกตั้งใหม่ คือในเมื่อถ้ามันไม่ถูกอ่ะแล้วทำไมเราไม่ทำให้มันถูกต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ใช่ก็ดูว่า มัน คนในประเทศรู้หมดอะไรเป็นอะไร
อืม
ความยุติธรรมที่เองไม่ที่ไม่รู้
อืมอืม
คนที่ดูแลความยุติธรรมเองที่ไม่เข้าใจ แต่คนทั้งแผ่นดินรู้หมดเป็นอะไร
อืม อืมเอ๊ะแล้วการที่ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเขาก็ออกมาพูด ในลักษณะทำนองว่า ให้นี่เดี๋ยวขออนุญาตอ่านเนี่ยนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งเนี่ยกกต.จะแก้ไขอย่างไร ทั้งเรื่องบัตรเขย่งบาร์โค้ดควรสนใจเรื่องนี้มากกว่าการจัดตั้งรัฐบาล อันนี้
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่า วันนี้ คุณธรรมนัสยังอยู่ใน มุมที่จะได้ไปรู้เป็นรัฐบาลหรือไม่ได้เป็น
อ่า
คุณธรรมนัสออกมาพูด หลังจากที่ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวพรรคของเขาเนี่ยมองเห็นปัญหา
อืม
แล้วก็มันเกือบไม่มีความจำเป็นที่ต้องมีเขาแล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นคุณธรรมนัสออกมาพูดเรื่องนี้ ถ้าพูดแต่วันแรกเลย ธรรมนัสก็จะเป็นฮีโร่ เพราะได้58แต่ไม่พอใจ ว่าเอ้ยมันสกปรกหรือวะ
อืม
ถึงเราจะได้มาตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย แต่เราก็รับไม่ได้อะ ถ้าวันนั้นคุณธรรมนัสจะเป็นฮีโร่ แต่พอวันที่เขาบอกว่าอาจจะมีหรือไม่มีพรรคเขียวเข้ามาอะไรต่ออะไรตอนเนี้ย มันก็ช้าไปนิดหนึ่งแต่มันก็เป็นการ
อือฮึ
ยืนยันที่มีน้ำหนัก
อืม
ว่า ผู้มีส่วนไปได้ประโยชน์จากการเลือกตั้งครั้งนี้มองเห็นการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ปกติ
อืม
มันก็เป็น หลักฐานอันหนึ่งที่ทำให้เห็นว่า แม้แต่คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็ยังรับไม่ได้
อือฮึ แล้วที่คุณอนุทินเคยให้สัมภาษณ์ตอนมีกระแสข่าวเรื่องว่ามีการเบิกถอนเงินสดกันหลายร้อยล้าน แล้วก็บอกว่าพรรคภูมิใจไทย
ผู้ว่าแบงค์ชาติไม่ใช่เหรอ
ค่ะพรรคภูมิใจไทยไม่มีซื้อเสียง แล้วก็เชื่อว่ากกต.ไม่ทุจริตเลือกตั้งเนี่ย <laughs> อันนี้ คุณเผด็จมองยังไงบ้างคะ
ต้องถามท่านเอง ท่านเชื่ออย่างที่ท่านพูดหรือเปล่า
<laughs> อ่า
ถามเขาเลย
อืม
เขาเชื่อที่เขาพูดหรือเปล่า คนทั้งแผ่นดิน ฟังไปแล้วก็ขำไป คนทั้งแผ่นดินฟังไปแล้วก็หดหู่ไป
อืม
คนทั้งแผ่นดินฟังไปแล้วก็ เสื่อมศรัทธาไป
อืม
คนทั้งแผ่นดิน ฟังแล้ว ก็ไม่เชื่อสิ่งที่เขาพูด เขาจะพูดยังไงก็พูดไป นะ ในเมื่อมึงเป็นคนที่ได้ อานิสงส์จากสิ่งที่เกิดขึ้น เขาก็ต้องหวงแหนในสิ่งที่เขาได้ไป แต่ถ้าเราไปดูการเลือกตั้งสวแล้วมาจบที่สส แล้วถ้าทุกอย่างไม่ได้รับการแก้ไขใดๆเลย เราก็กำลังจะไปเจอกับพายุใหญ่ สึนามิทางการเมืองจะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
สมมุติว่า รัฐบาล นี้เป็นรัฐบาลอยู่ มีการเดินขบวน แล้วก็ในการเดินก็ต้องมีการฉีดน้ำปราบปราม
อืม
อาวุธหลอกกระสุนหลอกกระสุนจริง ถ้ามีการเข็นฆ่ากัน มันจะไม่เหมือน99ศพที่เสื้อแดงมันจะเปลี่ยนไปเพราะนั่นเขาเป็น ผู้ใหญ่ มีการจัดตั้งอะไรก็ตามแต่ผู้ที่ว่ากันไป แต่อันนี้คือ มันมีพื้นฐาน ของคนทั่วๆไป ที่เขาไม่ได้อยู่ในการเมือง เขารับไม่ได้ ถ้าคุณไปยิงเขา มันก็เป็นศรีลังกาก็จะเป็นเนปาล
อือฮึ
มันก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่มากกว่านั้น
อืมนะ
เพราะนั้นสิ่งนี้ต้องระวัง
ค่ะชัดเจนวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ